ตัวแทนของคณะรักกางเขนที่ได้จัดเตรียมไว้แล้ว เราจะเข้าไปนั่งในวัด ส่วนที่เหลือเรามีเต็นท์ทางด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้าวัด และก็ด้านหลังวัด ตั้งขบวนแห่เข้าสู่ภายในวัดตามลำดับดังต่อไปนี้ กางเขน และเทียนคู่ ผู้แทนคณะรักกางเขน ถือธง 350 ปี และถือธงประจำคณะ มหาธิการินี ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม จำนวน 8 ท่าน ถือมาลัยกรวางหน้าพระแท่น พระสังฆราชปีแอร์ลังแบร์เดอลามอต และพระสังฆราชหลุยส์ลานนอง พระคัมภีร์ พระสงฆ์ พระสังฆราช และประธานในพิธี
ค่ะในช่วงนี้นะคะขอให้ซิสเตอร์ตัวแทนของแต่ละคณะที่ทำหน้าที่ถือธงคณะนะคะได้ประจำที่ค่ะ โดยมีธงในลำดับที่หนึ่ง ธงลำดับที่หนึ่งคือ ธง350 ปีรักกางเขนนะคะผู้แทนที่ทำหน้าที่ถือธงคือคุณแม่อันนาอรัญญากิจบุญชู มหาธิการินีคณะพระหฤทัยแห่งกรุงเทพ ได้มอบหมายให้สมาชิกหนึ่งท่านทำหน้าที่ถือธงตามด้วยธง ประจำคณะต่างๆสหพันธ์ทั้งหมดนะคะเข้าประจำที่ค่ะ สำหรับตัวแทนคณะรักกางเขนทุกคณะนะคะที่คณะกรรมการได้จัดที่นั่งไว้แล้วในวัดก็ขอเรียนเชิญนะคะเข้าประจำที่รวมทั้งตัวแทนคณะนักบวชชายหญิงทุกคณะนะคะให้เกียรติร่วมงานในวันนี้ค่ะ
พี่น้องทุกท่าน พวกเราได้มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของวันนี้ คือพิธีบูชาขอบพระคุณ สำหรับขบวนแห่จะมีผู้แทนถือธงประจำคณะ มาไว้บริเวณหน้าวัด และธง 350 ปี มาไว้ด้านหน้าแท่นพระสังฆราชปีแอร์ลัมแบร์เดอลามอตในวัด จากนั้นบรรดามหาธิการินีจะวางมาลัยกรหน้าพระแท่น พระสังฆราชปีแอร์ลัมแบร์เดอลามอตผู้ก่อตั้งสถาบัน และพระสังฆราชหลุยลาโน บัดนี้ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมจิตใจกันเทิดพระเกียรติสรรเสริญโมทนาพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า ร่วมกับสมาชิกภคินีรักกางเขนทุกท่าน สำหรับความรักและพระเมตตาที่พระองค์ประทานให้เสมอมา หนังสือบทเพลงในพิธีหน้า 11 ขอเชิญทุกท่านยืนค่ะ